คนละอย่างสูจะมั่วเด็กน้อยสูจะ คันกูว่าว่าคนละอย่างคนละอย่างให้สูฟังนะให้เด็กน้อยเกิดใหม่น่ะ เข้าใจไหม นักเรียน อยู่ในระดับเดียวกันน่ะ ที่ผ่านมา มึงดูดีๆนะป หนึ่ง หรือประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ยันไปถึง ดี อาร์ ดี อาร์ ในที่นี้ก็คือ ป เอก ปริญญาเอกเป็นตัวหนังสือนะ จะกดไว้หมดมันจะกดกันไว้หมดแล้วนะ หนังสือที่เรียน ออกมาคล้ายๆกัน ขึ้นแต่ว่าเราจะตัดต่อตรงจุดไหนเพื่อที่จะมาผลิตหนังสือให้ นักเรียนประเทศนั้นๆอ่าน มันจะกดกันไว้ทีนี้เวลานั้นเซลล์สมอง เซลล์สมองเซลล์ประสาททุกคน มันจะเหมือนกันหมด ผิดแต่รูปร่างหน้าตา พิการมาแต่กำเนิดหรือว่า ของไม่เป็นตัดสิแตก